า เจ้านี้มาทำกับข้าวกับป้าเอนะเจ้า เจ้านี้เราจะทำอ๊อกอีฮวกเนาะ หรือฮวกลูกอ๊อดนะเจ้า ผักที่เราจะใส่ก็จะมีผักจี ผักแค บะเขือ บะแคว้งนะเจ้า น้ำพริกแกงก็จะมีพริกสดนะเจ้า หอมแดง หอมขาว ใส่ขมิ้นตัวนะเจ้า เกลือ กะปิเล็กน้อยนะเจ้า นี่เลย นี่คืออีฮวกหรือลูกอ๊อดนะเจ้า ไปเลย เราไปตำน้ำพริกโขลกน้ำพริกก่อนนะเจ้า น้ำพริกป้าเอก็ไปโขลกมาเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราเตรียมทำอ๊อกอีฮวกนะเจ้า ตั้งหม้อให้มันน้ำมันเดือดๆกันนะเจ้า แล้วเราก็เอาน้ำพริกไปละลายในน้ำร้อนนะเจ้า อ่า น้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วนะเจ้า เราเอาน้ำพริกไปละลายในน้ำเลยนะเจ้า เดี๋ยวเราล้างน้ำล้างครกเสร็จตัวใหญ่หน่อยนะเจ้า เตรียมซอยผักซอยบะเขือใส่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาเลย น้ำก็เดือดแล้วนะเจ้า น้ำแกงเดือดแล้ว เอาเอา นี่นะเจ้า บะแคว้งลงไปก่อนเลย แล้วก็ใส่บะเขือกับผักนะเจ้า บะเขือกับผักนี่มันจะเปื่อยจ้าหน่อย แล้วเราก็เอาหวกลงไปนะเจ้า เดี๋ยวก็เอาอีหวกลงไปเนาะ บะเขือก็เปื่อยแล้วนะเจ้า เฮาเอาฮวกลงไปเลยนะเจ้า ใส่ลำดับสุดท้ายเนาะ ถ้าใส่ไปพร้อมกั๋นเนี่ย มันจะเละหมดเลย ก็จ้อยกลนนะเจ้า กลนักก็บ่ดี จะแหลวหมดเลย นะเจ้า อ๊อกอีฮวกตังเหนือนี่ เปิ้นจะใส่น้ำแบบแบบคลุกคลิกนะเจ้า เดี๋ยวเราตั้งไว้สักกำนะเจ้า อ๊อกอีฮวกก็แปลว่าแล้วละ นี่หน้าตาของอ๊อกอีฮวก เติมผงปรุงรสเห็นน้อยนะเจ้า ใส่รสดีเห็นน้อย ให้เปิ้นได้รสชาติกลมกล่อมเนาะ อืม อ๊อกอีฮวกก็แปลว่าแล้วแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเจ้านี้เรามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า มาเลยเจ้า มากินข้าวเจ้านี้ด้วยกันนะเจ้า อ๊อกอีฮวก กับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะเจ้า มาเลย ไปเราไปกินข้าวด้วยกัน สวัสดีเจ้า